Hello สวัสดีครับผมในวันนี้เรามาจะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่า Zhuxian นะครับเป็นเกมมือถือที่เกี่ยวกับเซียน แล้วก็เป็นหนังจีนวิทยายุทธอีกแล้วนะครับหลายคนที่ชื่นชอบหนังจีนนะฮะก็จะอาจจะรู้จักจูเซียนกันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของการตะลุยโลกนะครับแห่งโลกของเซียนนะครับโดยดูมาดูซิว่าเกมมือถือชนิดนี้นะครับจะเป็นอย่างไรจะเป็นยังไงนะฮะเล่นแล้วมันเพลินนะครับเคยเมื่อกี้นะเมื่อวานลองเล่นไปประมาณแบบช่วงเย็นนะครับรู้สึกตัวอีกทีไอ้แค่ สามสี่ทุ่มครับผมคือมันมันเพลินค่อนข้างเพลินมากๆนะครับโอเคเราเรามาดู gameplay ข้างในเลยก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไป เอาละครับนะครับเรามาดูการสร้างตัวละครกันก่อนนะครับเริ่มแรกนะครับมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะมีเมคาเขียวนะครับทำไทเก๊กว้าวเมคาเขียวทำไทเก๊กนะครับมาทำไมฟัก นะครับต่อไปสรานลมนะครับเราค่อนข้างสดเลยทีเดียวสรานลมนะครับร้อยบุปผานะครับเป็น สายเนี่ย critical โจมตีประมาณนักฆ่านะครับนักฆ่านักฆ่าอะไรแหละนะครับ อันนี้โจมตีระยะไกลนะครับเป็นนักดาบนะครับ มาทำไมวะเฮ้ยขึ้นไป นะครับต่อไปเป็นจอมปีศาจนะครับ
ฝึกร่างอมตะ
จอมปีศาจนะครับตัวที่ผมเล่นอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพจอมปีศาจนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองล่างลองสร้างตัวดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ผมเล่นนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับเสียงสวรรค์ นะครับมีเลือกชายหญิงนะครับ เลือกชายหญิงกันหมดเลยนะฮะ เสียงสวรรค์นี่เหมือนไปเป็นพวกนักบวชปะ โจมตีนะครับระยะไกลนะครับเราจะเล่นนักบวชหญิงนะครับผมนะฮะเราจะมาลองสร้างตัวก่อนต้องบอกว่าเกมจูเซียนเนี่ยสามารถเล่นแบบว่าระบบแต่งหน้าที่น่าสนใจมากนะครับเป็นเกมแฟชั่นเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่ดี เห็นไหมครับว่าเราสามารถสรรสร้างนะครับ ทรงผมนู่นนั่นโอ้ว้าว เห็นปะดูสรรสร้างปะ หน้ามึนๆตึงๆนะครับ ตึงไหม ดูตึง ตึงเปรี้ยเลย หน้าดูเศร้ามาก นี่ทรงผมตัวนี้ แค่หน้าหน้านี้โคตรตึงอ่ะ เอออันนี้ไม่ชุดชุดเป็นชุดแม่นางปี้เหยา เอามาดูหน้าก่อนหน้าอันนี้ดูสวยงามนะ เป็นนักบวชต้องแบบว่าดูค่อนข้างอย่างนี้ด้วย แล้วก็สร้างนะครับ ชื่ออะไรดี ชื่อว่า น้องน้องสอนรามแล้วกัน ชื่อว่าน้องสอนราม นะครับเราก็สร้างไป เห็นปะแม่งเข้าเกมแล้วนะครับโอ้โหนะฮะ เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมจะให้ดูเนื้อเรื่องช่วงแรกๆก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เลวเอ้ย
เร็วเอ้ย
เป็นอีกแล้ว
เสี่ยวฟาน
เนี่ยปี้เหยาว่าเป็นชุดแม่นางปี้เหยานะครับน่ารักเลยทีเดียว
ไปไหนก็ได้ ถ้าอยู่ที่นี่ต่อไป
เจ้าตายแน่
ตายแน่
เป็นเมฆาเขียวเป็นอะไร
เออ
คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปอย่างนั้นเหรอ
อย่างงั้นเหรอนี่จอมปีศาจ
ประกาศความขาวของข้า
นะครับแล้วเราก็นั่งเครื่องบินมาเลยทีเดียวนะตอนแรกนะเขาจะให้ skill เรามาครบครันนะครับเราสามารถดู skill ของตัวละครของคลาสเรานะครับได้ตอนช่วงแรกนะครับว่า skill เรามีอะไรบ้างซึ่งจะครบเลยทีเดียวนะครับ
มารอีกแล้ว
อามิตาพุทธ
ทั้งหลาย รีบไปขวางหมู่มารซะ
เออรู้แล้ว กิเลนนี่หว่า เอ้ยโอ้โหแม่งยิงเป็นไอรอนแมนเลยฟาด โอ้โห skill ค่อนข้างพิเศษนะครับเพราะว่านี่เป็น skill น่าเป็นน่าจะเป็น skill ระดับสูงสุดแล้วนะฮะ ว้าวเฮ้ยแรงอะเนี่ย โอ้โห อามิตาพุทธอามิตาพุทธ
ว่าซะบ้างนะไอ้หนู
เจ้าคือใครนะ เอาไปแดกเอาไปแดก ไอ้ท่านี้มันทำอะไรได้วะผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าท่าค่อนข้างเป็น เอ โอ อี มากเลยทีเดียวครับสำหรับสายนักนักนักบวชนะฮะ เอ โอ อี คือทำการโจมตีรอบทิศทางรอบตัวมากๆนะครับ โดนรัวมากเอาดิ ไม่ต้องแบบว่ามาคอยแบบว่า ปะทะทีละตัวเลยเพราะว่ามันโดนหมดทุกตัว ปากปากปาก เฮีย เป็นตัวตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะเนี่ย
โทษข้าเหรอ ไอ้ที่โทษข้า หากไม่จัดการเจ้าตาย
ตาย
เมฆาเขียวจะยืนหยัด
เมฆาเขียว แล้วก็ที่ชอบมากคือมีมูวี่ด้วยครับผม อันนี้คือชอบมากเลยทีเดียวนะครับต้องให้ดูเลยทีเดียว มี cutscene นะครับ สาม ดี สามมิติที่ทำมาค่อนข้างดีมากนะครับ เหมือนเราเล่นเกมออนไลน์ในในคอมพิวเตอร์นะครับที่เราสามารถรื้อฟื้นความทรงจำแบบนี้ได้ว่าเฮ้ย เกมมันมี มันมี cutscene อะไรอย่างนี้ด้วยนะนะฮะกราฟิกค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับเท่าที่เห็นนะครับ ว่ากราฟิกตอนตอนเล่นเกมก็ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้ง cutscene ในเกมเนี่ยก็สวยงามนะครับ คมชัดมาก เป็นเกมที่ตามยุคสมัยใหม่เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตอนที่ผมดูเนี่ยผมค่อนข้างชอบแม่นางปี้เหยานะครับเพราะว่ามันจะมีปี้เหยากับเสวียฉีนะครับเสวียฉี ผมน้ำลายกระเด็นแล้วเมื่อกี้นี้นะครับค่อนข้างชอบปี้เหยามากเพราะว่ามันชื่อมันเรียกง่าย <laughs> จริงๆน้องมันแก้วกับน้องพาเนี่ยเขาคอสปี้เหยากับเสวียฉีมานะครับเราเราจะมีรูปประกอบเราจะหารูปได้ไหม ได้สินะครับด้วยความที่เราชอบนมเราต้องหารูปน้องๆได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะเราก็ตื่นมาครับน้องสอนรามนะครับ ก็ตื่นมาในเมืองนะครับตาม อ่าในเรื่องทั่วไปนะครับกลับมาเป็นสภาพกากนะครับเพราะไม่มีไฮเลย โอเคนะเราจะกลับไปสู่ตัวละครจอมปีศาจของผมดีกว่านะครับเลเวลยี่สิบสี่แล้วนะครับไปดูว่าที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมชื่อว่าแม่สีลูกนะครับเป็นจอมปีศาจนะฮะ ต้องบอกว่า quest แต่ละสำนักเนี่ยจะไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะว่าที่ผมเล่นจอมปีศาจเนี่ยผมต้องไปรับไปรับ quest หลักไปเข้าสำนักของจอมปีศาจนะครับถ้าเป็นสำนัก ไอ้พระเมื่อกี้เนี่ยน่าผมขอเรียกว่าเส้าหลินแล้วกันดูเข้าใจง่ายดีจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่เส้าหลินหรอกมันเป็นพวกสำนักพระธรรมอะไรพวกนั้นน่ะ นะครับก็จะมาน่าจะต้องต้องไปหาพวกหลวงพี่อะไรเงี้ยนะฮะ เราต้องบอกว่าระบบโซเชียลครับทำได้ดีมากครับเข้ามาเราก็เห็นมีคนพูดคุยฟังดิ
ผม
ผง
ผม
ผงพูดแค่นี้เหรอ นี่นี่ไม่น้องมายาลาบ
ขายใบครับผมขายใบครับผมสี่สิบใบร้อยครับผมสี่สิบใบร้อย
ไอ้สัตว์พูดอะไรไม่รู้เรื่อง บังหำ <coughs> ไอ้นี่เหมือนพยายามพูดแต่พูดไม่เป็นป่ะ ไอ้นี่สื่อสาร
สุรินทร์แม่งหลับไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงหลับไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยนะครับผมระบบโซเชียลที่ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมนะฮะ แล้วก็สามารถเกมนี้บอกว่าเลือกรูปแบบการดำเนินเรื่องได้ได้ค่อนข้างเองด้วยนะครับเพราะว่าบาง quest เนี่ยเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับซ้ายกับขวานะครับอย่างเช่น อย่างเช่นอ่ามันจะมีให้เลือกว่า จะลงโทษศิษย์พี่นะครับเนี่ยผมเจอ quest หนึ่งก่อนอันนี้นะครับ เป็นการจะลงโทษศิษย์พี่หรือว่าจะปล่อยศิษย์พี่ไปนะครับเมื่อศิษย์พี่ทำผิดอ่ามันให้เลือกได้ด้วยนะว่าจะลงโทษหรือว่าไม่ลงยังไม่ยอมลงโทษนะครับแล้วก็เกมนี้สัตว์ขี่บินได้ด้วยนะฮะ การบินจะเดินทางได้เร็วที่สุดนะครับผมนะฮะ โดยที่ตอนนั้นผมก็เลือกลงโทษศิษย์ลงโทษศิษย์พี่ไปนะครับ เพราะว่าผิดก็คือผิดไง ง้อ เราจะมาลองดูคลิป gameplay กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ยาวไปยาวไป ไว้แม่สีลูกนะครับสามารถ add มาได้นะครับวิ่งจนขาขาดนะครับดูชื่อฉายาเป็นเป็นฉายานะเล่นเราได้มานะครับเป็นฉายาที่ค่อนข้างเหี้ยมมาก เหี้ยมนะครับเหี้ยม สามดีมากนะครับซูมได้ด้วยนะฮะเห็นปะซูมดูตัวละครเรานะครับ สวยงามนมโตนมนมเด้งนะครับ เด้งดึง แต่ว่าซูมอย่างนี้นะครับมันก็จะเห็นบ้าอะไรไม่ชัดเลยนะครับเราต้องซูมออกออกไปหน่อยหนึ่งนะครับผม นะครับทำ quest หมุนจอได้รอบทิศทางนะครับ ตัดต้นไม้เหรอ ผมมึงตัดต้นไม้ได้โหดเหี้ยมมาก ตัดต้นไม้ได้เหี้ยมมาก อย่าทักตอนกูทำงาน ฮัลโหล ผมจะฟังเสียงคนพูด เขาพูดอะไร ผมชอบฟังนะ
อากิมอากิมลากกิมอ่ะ
อากิวอากิวอะไรวะ <laughs> ไม่ไม่รู้เรื่อง ไปต่อครับ เก็บเวลสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสำนักเลยฮะใครมีสำนักให้เข้าบ้างนะครับรู้สึกว่าผมจะเล่นอยู่เซิร์ฟสองมั้งสวีเฉวยสวีฉุยใช่ปะจำไม่ได้แล้วว่าเซิร์ฟสวีฉุยหรือเปล่านะครับไม่ได้เซิร์ฟปี้เหยานะ เป็นเซิร์ฟสวีฉุย ใครเล่นสวีฉุยก็ add มาได้นะครับไหว้แม่สิลูกนะครับจะเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักนะฮะ เป็นจอมปีศาจนะครับที่น่ารักมุงมิงขนาดนี้ อีดอกมีคนจัดการรีบหนีออกมา เรียบร้อย นี่ ท่าอันนี้ท่ายังยังไม่ได้อลังมากนะเพราะว่าเป็นท่าเลเวลต้นๆนะครับ เป็นท่าเริ่มแรกๆนะครับ ท่าตอนท่าท่าจอมปีศาจตอนแรกแม่งโคตรอลังการเลยบอกเลย โอเคปลอมตัวปลอมตัว เหมือนกับปลอมตัวทำภารกิจนะครับเป็น quest ของมันนั่นเอง ทีนี้เราปลอมตัวเราก็จะขึ้นศาลเจ้าตรงนี้ได้แล้วนะฮะ เห็นป่ะเพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยเราไม่สามารถมาได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันป้องกันอยู่ เป็น quest นะครับเป็น quest quest หลัก ก็ไม่มีอะไรพิเศษนี่ เย็ดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ บินดีกว่า ผมจริงๆต้องบอกว่าผมเวลาผมเข้าเกมมาแบบผมชอบฟังไอ้พวกนี้พูดมันสนุกดี
หรอหมวย
หรอหมวย ค่ะอีหมวย แม้ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาดูผมก็จะด่าผมนะผมผมชอบจริงๆหรอหมวย ให้แม่งสนุกไม่ตลกดิบางคำมันก็ตลกตลกแอบตลก ฮะเอามา
เลเลตี้เบฟเลย สร้างเลยเลสร้างเลย
สร้างเลยสร้างเลยนะบอกบอกให้เขาสร้างสร้างตี้ไง
ต้องระวังตัวให้มากที่สุด
น่ะ เจ้ารู้ได้ยังไงจับตาคู่ดูข้ากับกุ้ยลี่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอ่าเป็น map จอมปีศาจนะครับเป็นแผนที่ map จอมปีศาจที่ผมต้องมาเข้าสำนักนะฮะแล้วก็มีเรื่องบาดหมางกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าศิษย์พี่มันกวนตีนนะครับผม นี่ไงจอมปีศาจนะครับที่เรามาสำนักนะครับมาเข้าเราต้องสาบานด้วยนะบอกเลย มีการกรีดเลือดสาบานทำ quest กรีดเลือดสาบานอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ ค่อนข้างเป็นเป็นเกมที่เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ เป็นถ้าใครสนใจเกม เอ็ม เอ็ม โอ แนวจีนๆนะครับที่ในในมือถือที่ระบบค่อนข้างดีแล้วก็กราฟิกค่อนข้างเยี่ยมนะครับผมแนะนำเกมนี้แหละฮะ นะครับแล้วการเล่นเกมจูเซียนเนี่ยทำให้ผมนึกถึง อ่าเพลงเพลงหนึ่งนะครับ แม่เป็นมันมันเป็นเพลงเกมออนไลน์คิดถึงเกมออนไลน์สมัยก่อนอะเออเดี๋ยวต้องเปิดชื่อเพลงสักหน่อยหนึ่ง
ฟ้าดินไร้เมตตา เห็นสรรพสิ่งเปิดบูชายัญ
เออ พอไหมพอไหม เดี๋ยวจะร้องให้ฟังจะร้องสดๆเลย心有小就心有，心情小，我心上来，西西小子扫进方将给，西梦将给，我在，我的钱，就那是谁，就那小起那我。ให้บรรยากาศจีนไหมให้บรรยากาศเหมือนเราเล่นเหมือนเราเล่นเกมแล้วมีเพลงประกอบที่สวยงาม ชีมาชีตาชีเด ชีชาชีมาหลายคนจะเริ่มรำคาญแล้วนะครับก็
ช่วยปี้เหยาเท่านั้น
เพลงนี้นะครับต้องบอกว่า หากใครนะครับทายถูกว่าผมร้องเพลงอะไรเมื่อกี้นี้นะครับเป็นเพลงจูเซียนหรืออะไรยังไงนะครับหากใครทายถูกนะฮะ ให้ผู้ชมทายมาแล้วก็แล้วก็ทิ้งชื่อกับ ไอ ดี เพลงไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับผู้โชคดีทีหลังนะครับโดยทีมงานเนี่ยเขาจะมาจับผู้โชคดีนะครับแจกชุดนะครับ ต้องชุดเอ่อชุดชุดที่เรียกว่าวิหกวิหกเหิน ผมพูดชื่อถูกปะวะเดี๋ยวลองดูให้ เราซูมก่อนซูมก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนี้นะ ลงไว้ลงบังหำ โอเคที่ผมใส่เนี่ยเป็นชุดนกยูงนะครับผมซื้อมาเองนะครับผม แต่ชุด ที่จะแจกเนี่ยถามว่าคนที่ตอบถูกเนี่ยแล้วก็ได้รับทีมงานเขาให้พอดีเนี่ย แต่เป็นชุดนี้นะฮะ ชุดที่มีชื่อว่า ชุดวิหกฟ้านะครับเป็นชุดนี้ครับผม เนี่ยสวยปะ สวยนะ ต้องบอกว่าถ้าอยากได้ชุดแฟชั่นสวยๆอย่างนี้นะครับก็ลองทายดูนะครับว่าเพลงเพลงเมื่อกี้เนี้ยผมร้องเพลงอะไรนะครับผมเองยังทายไม่ถูกเลยนะครับผมก็ร้องฮอมฮอมฮอมไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับผู้โชคดีกันทีหลังนะครับเดี๋ยวทีมงานเขาจะมาดูนะฮะโอเคเราใส่ชุดนี้โชว์กันหน่อยอ่า เป็นชุดที่สวยงามนะ skill นะครับมีอะไรก็ up สักหน่อยนึงนะครับฟันอสุรา เฮ้ยคาถาล่าลม ฟ้าประหารเออ มันถูกต้องที่สุดเลยนะครับผม มีคน add เพื่อนมาว่ะเลเวลยี่สิบห้า มีคนแชทด้วยทักสวัสดีจ้า what the fuck ไลทักแม่งเลยไลทัก ไลทัก <laughs> โอเค เราจะมาลองจับ skill ก่อนไหมนะครับเรามาดูสกง skill ก่อนนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง คาถาล่าลม อืมใช้ได้นะเนี่ย skill ช่อง skill โอเค ทีนี้เราไม่รู้ว่า skill ไหนแม่งเป็นยังไงด้วยนะครับ อันนี้เพิ่ม Attack สองร้อยสิบ นะครับ damage หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเก้าสิบ นี้แรงอยู่นะ เราเอา skill ไหนลงนี้นะ ฟ้าประหาร cooldown สิบห้าวิ อันนี้ cooldown ห้าวิเอง cooldown หกวิ cooldown ยี่สิบวิ cooldown หกวิทำไมมันน้อยจังวะ มาลอง จัดไป อุ้ย กว้างนะเว้ย อุ้ยกว้างขนาดนี้นะครับชอบเลยทีเดียวนะครับชอบมาก จับแมวมากๆนะครับ โอเค เราไปทำ quest ต่อสักหน่อยหนึ่ง
ฟ้าดินไร้เมตตา เห็นสรรพสิ่งเหมือน
เมื่อกี้ถือว่าท่ากว้างมากเลยนะ เรามาดูรายละเอียด skill กันก่อนนะครับ เป็น skill เพิ่ม defense นะครับ คาถาล่าลมมันจะมีคาถาล่าลมนี่จะเป็นเพิ่ม speed นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะ โอเคเราไม่เอานะครับ
เมืองเหอหยางนี่คึกคักกว่าเขาจิ้งจอกซะอีก
เราเอานี่ลงแทนดีกว่า เย่ โอเคแจม แจมดิ คิดถึงเกมออนไลน์สมัยเก่าๆมากเลย จริงๆมันคือกราฟิกมันมันควรจะเป็นเกม พี ซี ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันสามารถลงมือถือได้แล้วก็ ไม่ค่อยกินสเปคด้วยนะครับก็ไม่รู้อ่ะคือเล่นเล่นเล่นดีเล่นได้แจ่มมากนะครับ โดยเฉพาะ คือผมเล่นเกมจีนมาค่อนข้างเยอะนะครับในมือถือนะครับโดยจูเซียนเนี่ยเป็นเกมระบบแล้วก็แฟชั่นนะครับตอบสนองนี้หลายๆคนได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะผมที่ค่อนข้างเป็นสายแฟชั่นพอสมควรนะครับ What the fuck ยังกูทำ quest อยู่ รีบเหรอ รีบมากอ่ะมีคนชวนจังเลยอ่ะ ไรทัก มีคู่รักยัง ยังค่ะ <laughs> ปอ <laughs> ปอมันอย่างนี้เลย นี่ครับระบบโซเชียลนะครับผม รู้หรือไม่เกมนี้มีระบบแต่งงานด้วยนะครับผมระบบแต่งงานเนี่ยเกมนี้นะครับถ้าอยากแต่งงานเนี่ยให้มาที่เมืองเหอนานนะครับหา เอ็น พี ซี ผู้เฒ่าจันทรานะฮะจะแต่งงานกับใครครับก็สร้างปาร์ตี้กันมาสองคนนะครับโดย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 ที่ข้อแม้ทั้งสองฝ่ายที่ต้องมีนะครับก็คือ ต้องมีแหวนมั่นนะครับมีเลเวลสี่สิบห้าแล้วทั้งสองฝ่ายมีค่าวาสนาสูงกว่า หนึ่งพัน นะครับโอ้ใช้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ โกนะครับเพื่อขอแต่งงานนะครับ ซึ่งการแต่งงานเนี่ยจะได้รับชุดแฟชั่นสวยๆงามๆด้วยนะฮะผมนะฮะ อย่างเช่นที่เขามาจีบผมเนี่ยนะครับสงสัยอยากจะแต่งงานกับไหว้แม่สิลูกแง่ๆเลย ไม่นึกเลยว่าคือเล่นมาตั้งนานนะครับไม่มีคนมามาจงมาจีบหรือมาท้องมาทักนะฮะพออัดคลิปปุ๊บแม่งมีคนมาทักโคตรฮา ฮามาก บ้าที่สุด อันนี้เป็น auto นะครับเป็น auto คือเขาจะบินไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลเนี่ยนกมันก็จะบินนะครับแต่ถ้ามันใกล้เนี่ยนกมันก็จะเลียดพื้นนะครับเห็นไหมค่อนข้างไกลนะครับก็จะบินข้ามเขตเลย บินกันยาวๆนะครับ สบายๆ บินข้าม map เกมบางเกมทำงี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมบางเกมนี่จะแบบค่อนข้างแบบว่าต้องเดินเอาเองเดินขาลากครับผมอันนี้อันนี้ไกลนะแต่บินได้ผมว่าถือว่าดี กูลงมาโอ้ยเต็มจอ ดู skill ดิครับดูมันเริ่มอลังขึ้นนะปะล่ะเห็นปะเริ่มมีความอลังการขึ้นแล้วนะครับ จริงๆมันมีท่าไม้ตายด้วยครับเป็นท่านี้นะครับแต่ว่าผมยังเปิดไม่ได้ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่ท่าไม้ตาย เดี๋ยวผมจะฟาร์มนะครับฟาร์มเรื่อยๆจนกว่าท่าไม้ตายจะเต็มนะครับจะใช้ให้ดูนะครับก่อนที่เราจะจบกันแค่นี้นะครับโอเคบอทก่อน อยากใช้ท่าไม้ตายอ่ะ จะเต็มเกตแล้วเกตจะเต็มแล้วเกตจะเต็มแล้ว ให้เกตเต็มนะครับเดี๋ยวมันจะโอ้ยทางแม่งกว้างมาก มาแล้วครับผม เหมือนเรียก stand ออกมานะครับ stand stand โจโจออกมาทุบข้างหน้านะครับให้มาลายสิ้นไปนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่อยากเล่นกลองเล่นเกมจูเซียนนะก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้นะครับผมนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทายเพลงที่ผมร้องเมื่อกี้นะครับตอนก่อนหน้านี้ให้ถูกต้องนะฮะแล้วเราก็อาจจะได้รับรางวัลนะครับผมนะฮะโอเคใครที่อยากจะเล่นนะครับมาเจอกันได้ที่เซิร์ฟเวอร์อ่า เสวียฉุยนะครับ ตัวละครไหว้แม่สีลูกนะครับทักมาได้นะครับผมนะครับโอเคขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ Good luck See you again yesterday เย้.